หนึ่งเคล็ดลับที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จไวขึ้นครับคือการเอาตัวคุณไปอยู่ใกล้กับคนที่ประสบความสำเร็จครับเพราะการที่คุณอยู่ใกล้คนสำเร็จเนี่ยมันจะเปิดความเป็นไปได้ว่าสิ่งนั้นมันไม่ใช่สิ่งยาก มนุษย์ปุถุชนธรรมดากินข้าวเหมือนคุณหายใจเหมือนคุณเขาก็สามารถทำได้ถ้าคนที่คุณอยู่ใกล้เนี่ยเขาเคยทำสิ่งนั้นมาแล้วด้วยจะดีมากครับมันจะเปิดความเป็นไปได้และเขาจะสามารถเป็น mentor mentor คืออะไรฮะเหมือนเป็นติวเตอร์เหมือนเป็นโค้ชที่คอยบอกคุณได้ว่าสิ่งนี้ควรทำสิ่งนี้ไม่ควรทำคือบางทีคุณเรียนรู้จากการลองผิดลองถูกใช้เวลานานบางทีคุณเรียนรู้จากการอ่านหนังสือเนี่ยโหคุณไม่รู้นะฮะว่าจะเอาหน้าไหนของหนังสือมาใช้หนาเป็นเล่มแล้วไม่รู้ต้องอ่านกี่เล่มแต่การที่คุณอยู่ใกล้กับคนที่เขาทำได้แล้ว แล้วคนที่เขาทำได้เขาบอกเลยครับว่าอย่าเดินอย่างนี้นะทางนี้ไปไม่ได้ ให้เดินทางนี้ทางนี้ไปได้แน่นอนนั่นคือเขาเป็น mentor ให้คุณแล้วเขามาสอนคุณแล้วอ้าวแล้วผมไม่มีตังค์นี่ผมจะไปจ้างเป็น mentor ได้ไง การเป็น mentor ไม่จำเป็นต้องใช้ตังค์ครับ ใช้ตังค์คือวิธีการหนึ่งที่สามารถทำได้แต่ใช้ตังค์ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะยินดีบอก 100% กับคุณแต่ให้คุณทำตัวให้เป็นประโยชน์กับเขา ทำไงให้ทำตัวเป็นประโยชน์กับเขาครับคือช่วยเหลือเขาในจุดที่เขาอยากให้คนอื่น ช่วยแน่นอนเขาเก่งอยู่แล้วในสายงานเขาคุณไปช่วยตรงนั้นไม่ได้แต่งานบางอย่างที่เขาขี้เกียจทำอ่ะงานบางอย่างที่มันเสียเวลาเขาอ่ะงานบางอย่างที่เขาอาจจะไม่อยากทำเองอ่ะคุณไปช่วยงานในส่วนนั้น คุณเห็นพระเกจิไหมครับพระสายวัดป่าหลายๆองค์ที่เป็นเกจิในยุคปัจจุบัน ในอดีตถ้าคุณไปเปิดอ่านประวัติดูเขาก็เคยเป็น พระอุปถากหรือเคยไปช่วยเหลือเคยไปช่วยเทกระโถนเคยไปช่วยบีบนวดให้กับพระรุ่นก่อนที่เป็นเกจิในรุ่นก่อนเป็นพระดังๆเป็นวิปัสสนาจารย์ในรุ่นก่อน แล้วก็จะได้ถ่ายทอดความรู้มีการสอนในระหว่างที่คุณนวดมีการถ่ายทอดเคล็ดลับอะไรต่างๆทำให้การปฏิบัติของเขาก้าวหน้าได้เร็วธุรกิจก็เหมือนกัน วันนี้ถ้าเกิดคุณอยากที่จะสำเร็จเรื่องไหน คุณต้องหา mentor เขาประสบความสำเร็จเรื่องนี้คุณเข้าไปคุยกับเขานะครับคุณอยากประสบในเรื่องออนไลน์คนนี้ประสบในเรื่องออนไลน์ทำได้100 ล้านที่คุณต้องการพันล้านที่คุณต้องการ ไปคุยกับเขา มีอะไรให้ผมช่วยผมยินดีช่วยไม่คิดตังค์ผมยินดีไปช่วยเต็มที่มีอะไรผมช่วยบอกมาแล้วการที่คุณเอาตัวเองเข้าไปเข้าไปเข้าไปจะทำให้คุณได้ซึมซับความคิดของเขาคือบางอย่างมันบอกไม่ได้เป็นคำพูดนะแต่การที่คุณเข้าไปอยู่ใกล้เขาจะรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเจอปัญหาแบบนี้ถ้าเป็นคนนี้เขาจะคิดแบบนี้เขาจะแก้ปัญหาแบบนี้เขาจะมีมุมมองอย่างเงี้ยบางทีมันเกิดจากการซึมซับครับ แต่ถ้าคุณไปอยู่ในกลุ่มที่ยังไม่มีคนทำได้คุณไปอยู่ในกลุ่มที่คุณอยากได้เงินล้านแต่คุณไปอยู่ในกลุ่มที่ยังไม่มีคนทำได้ล้านเลยมันก็จะมองเรื่องล้านเป็นเรื่องใหญ่แต่ถ้าคุณต้องการเงินล้านคุณไปอยู่ในกลุ่มที่มันทำได้100 ล้านแล้วอะเงินล้านเลยก็เป็นเรื่องเล็กถูกไหมดังนั้นวิธีการหลักๆเลยคือจงไปอยู่ใกล้คนที่สำเร็จแล้วคุณจะสำเร็จเร็วขึ้นครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้คุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวัน 7:30 น.จะมีคลิปความรู้แบบนี้ฮะส่งตรงถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถติดตามที่@banksupakit ได้ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีแล้วคุณจะไม่พลาดสักความรู้ครับ